คือแต่งตัวง่านแถสิไปใส่ขึ้นมาสิลอยจะหาผู้บ่าวขายใส่กล่องจะข้าวอยู่คุณเอาอุ้มอีแม่บ่ให้ไปว่านตีแม่เอาคุณถ้าฉันบ่บอกมุคุณนบ่บอกอีแม่ก็บว่ารู้ได้คุณได้เด้เด้ได้บอกอี่แม่เด้อุ้มกระสันคุณไปเฮ็ดพัดไทยกุ้งสดให้มื่อฉันกินแซ่บๆได้บ่เมื่อฉันสิบ่บอกแม่เลยมน พัดไทยกรุงสวัสติคุณแม่ฉันเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วุณ<ก>ไปไ<ด>เฮ็ดจังเดียวโอเคโอเค้เคัสันมึงคุณได้บอกอี่แม่เด้อโอเคอนั่งถ่ายกินเลยเดี๋ยวฉันไปเฮ็ดให้เปียดเดียว อุ้แนมาเลี้ยวคุณตัวยแต่อุ้มป้าแต่แสีบประคุณแต่แสบคักอุ้มแต่แสีบประคุณแต่แตแสบอีลีอุ้มยิ้มมึงคุณบ้านกินรถเด้อคุณเอาค้าแล้วฉันที่เฝ้าไปเป็นยังก็มากินก้อนจะไปอุ้มก้อนฉันจะจงทองไปกินใส่กอกคุณมึงคุณกินแล้วจะเฝ้าไปใส่เด้อดถาฉันก่อนนี่เน่สงสัยโอเคโอเค ปัดแต่เซ็บครับกินเลยนะเฮาปาดกุ้งตัวเักยีซคับ พวกัดไทเบแล้วคุณคือจกินเนยเก็คุณบอกว่าคุณจะจองท่ไกินส่กอกม่ตีแมนไม่ฉันกได้จองใส่ก่อกนี่ยังฉันไปกูขายเบิดแต่มันเว้นพุน ปผมไม่ได้กินใส่กอดก็ไม่ได้กินหนาวมากก็ไ่